สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ได้มารับจ้าง มื้อนี้พี่น้องเอ๋ย ผู้กับอลิสกับผู้สาว รับจ้างเจ๊ขวัญกับเสี่ยในพี่น้องเอ๋ย รับจ้างเสียหญ้ามันมื้อนี้ <laughs> หลังจากที่ 4-5 มื้อนะ ไปรับจ้างเก็บมะเขือเคอ มื้อนี้นะเสียหญ้ามัน น้องแพน ผู้สาวก็ได้เด้อ <laughs> น้องแพน ผู้บ่าวก็กำลังมาอยู่ ตอนนี้กำลังถ้าเจ้าของมาก่อนพี่น้องเอ๋ย ลงงานก็เวลาประมาณ 2 โมง 2 โมงเช้า มาครึ่งวัน วันละ 200 เช้าหาเที่ยงพี่น้องเอ๋ย อ้าว มา มา
เริ่มต้นแต่พี่ละนี่
เริ่มต้นแต่เลย โอ้ ขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องของบุษบา ไชยตะมาศเด้อ ลูกน้องเพิ่นก็หลายคนใน 12 คนพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ เชิญพ่อแม่พี่น้องเข้าชมบรรยากาศได้เลยเด้อค่ะเด้อ เสียหญ้ามันสู้ๆ สู้แดดจ้าวันนี้ <laughs> สู้ๆ ทีมงานของเฮา ทีมงานเสียหญ้ามันพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ <laughs> อ้าย เข้าสู่ในงานเลยบาดนี้ อ๋อ ลุยลุย อ้าว ลุยลุย ทีมงานเฮาสู้ๆ เข้มแข็ง เข้มแข็ง สู้แดดจ้า <laughs> สู้ตาย สู้ตาย ทีมงานเฮาเก่งเด้อพี่น้องเอ้ย เข้มแข็ง สู้แดด มื้อนี้บรรยากาศก็ปู้ แดดคัก <laughs> ผู้หนึ่งผู้ลม ผู้หนึ่งผู้แดดว่ะ ควันกึบ ควันกึบ โอ้ เก่ง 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 เข้มแข็ง เข้มแข็ง พักยก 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 จะเมื่อยเซาแขน <laughs> พักกินน้ำกินท่า โอ้ย ผู้สาวก็จะเป็นลมพร้อมพี่น้องเอ้ย มันฮ้อนมื้อนี้ บรรยากาศฮ้อนคัก มา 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 เซาพักยกก่อน กินน้ำกินในก่อน กินน้ำเย็นๆ เอาล้างหน้า ล้างหน้า
กำลังจะเสียชีวิตแล้วหนึ่งราย
เอาน้ำเย็นล้างหน้า จึงได้แห้ง กินน้ำเซ่อ อากาศมันฮ้อนพี่น้องเอ้ย มันจะเป็นลม โอ้ ผู้สาวก็จะเป็นลมพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแฮงน้องแพน
เบิ่งนิด มัดผม เบิ่งนิด เอาไปแถวโลนเลย
มัดผมขึ้น มัดผมขึ้น ฮ้อน มันจะเป็นลมแล้วนะ เสื้อกระหนาแท้ผู้ มัดขึ้นจับดีผมกะ โอ้ย ผู้สาวออกงานใหม่พี่น้องเอ้ย เมื่อย อยู่เป็นลมแดดฮ้อน วิถีชีวิตชาวไร่นา ชาวไร่ชาวนา ต่อสู้พี่น้องเอ้ย หนาวสู้ฟ้า หนาวสู้ดิน สู้แดด สู้ลม
คันอยากใส่ปุ๋ยนะ แบบนั้นได้สิดีกว่านะ ไอ้ตัวที่เขาถาก
ช่วยเลย เอาน้ำเย็นช่วยหน้า จะได้แห้ง